การย้ายตำแหน่งของผู้ว่าสกลนครไปตากแทนกาฬสินธุ์มีความสำคัญอย่างไรกับการจัดการปกครองของประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปศึกษาความเป็นมาของการย้ายตำแหน่งนี้ และความหมายที่ซ่อนอยู่ในมัน การย้ายตำแหน่งผู้ว่าสกลนครไปตาก เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติในการย้ายตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัด นักปกครองระดับสูง จังหวัดสกลนครคือนายชูศักดิ์ รู้ยิ่งไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด นักปกครองระดับสูง จังหวัดตาก การย้ายตำแหน่งนี้เกิดขึ้น เพราะมีการเสนอจากกระทรวงมหาดไทย ที่อนุมัติให้แต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน1รายตามมาตรา 57 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2551 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ยกเลิกมติเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ที่แต่งตั้งนายชูศักดิ์ รู้ยิ่งเฉพาะราย แต่ละกระทรวงมีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ ตามความเหมาะสม ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียดดังนี้ กระทรวงการคลัง มีการแต่งตั้งนายบุญชอบวิเศษปรีชาเป็นรองอธิบดีกรมธนารักษ์ ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า นักวิเคราะห์นโยบายและแผนทรงคุณวุฒิกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 กระทรวงการต่างประเทศ มีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงการต่างประเทศ ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน 6 รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างและสับเปลี่ยนหมุนเวียนดังนี้ นายพลพงษ์วังแพนตำแหน่งอธิบดีกรมอาเซียนแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นางจิราพรจิรัมไพกูลตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอัมมานราชอาณาจักรฮักชัมจอร์แดน นายพิษณุโสพลตำแหน่งเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาสาธารณรัฐเปรูแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายธนพปัญญาพัฒนากุลตำแหน่งผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายณัฐพงษ์สิทธิชัยตำแหน่งอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นางสาวประณัฐอภิรัตน์ตำแหน่งกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูต คณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซีย กระทรวงแรงงาน มีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน2รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างดังนี้ นางสาวบุภาเรืองสุดเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมแต่งตั้งเป็นรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายสมาร์ท ปัทมสุคน รองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีการต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของนายฉันทานนท์ วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวครบการต่อเวลา 1 ปี ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 ต่อไปอีก 1 ปี ครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มีการแต่งตั้งนางเพ็ญนภากัญชนะเป็นรองเลขาธิการสำนักงานปปนเพื่อสันติ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง กระทรวงสาธารณสุข มีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน 3 รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างดังนี้ นายทิติแสวงธรรม ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายวิทิต สฤษฎิชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง นายอดิศร วัฒนศักดิ์ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง การแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญในแต่ละกระทรวงนี้มีความสำคัญต่อการจัดการและบริหารงานของรัฐบาล ซึ่งเป็นการเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างและสับเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อให้มีการดำรงตำแหน่งอย่างเต็มที่ และมีการเสนอข้อมูลเพิ่มเติมให้กับประชาชนเกี่ยวกับการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆ นี้ แต่ละกระทรวงมีความสำคัญต่างกันในการจัดการประเทศ และมีผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ซึ่งการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญนี้ จึงเป็นการเติมเต็มที่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่ง และให้บริหารงานของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่ แล้วคุณคิดอย่างไรเกียร์